ภูฐาน สถานีตำรวจปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สถานีตำรวจแสนภูดาย จังหวัด
สวัสดีครับ ก็วันนี้วันพุธนะครับ ทุกวันพุธเวลาประมาณ 11:30 นถึงเวลาเที่ยงก็พบกับผมเช่นเคยนะครับร้อยตำรวจโทวสันต์ธีรกุลวานิชนะครับ พนักงานสอบสวนสน.บุคโลกับรายการสน.บุคโลสน.เรียลไทม์นะครับ ซึ่งจะนำข่าวสารมาให้กับประชาชนได้รับรู้ความเคลื่อนไหวทั่วไปเกี่ยวกับโรงพัก ว่าในรอบสัปดาห์นี้โรงพักได้มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ท่านผู้กำกับจิ๋ว ซึ่งปกติท่านจะมาพูดในเรื่องผู้กำกับจิ๋วพบประชาชนนะครับ วันนี้ท่านติดภารกิจก็เลยมาไม่ได้ แต่ว่าจะมีร้อยตำรวจโทศักดิ์ระพีหนูเอกนะครับ ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนเหมือนกันได้มา จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอาเซียนนะครับ เป็นความรู้ให้ คนที่เฝ้าติดตาม ได้มีประโยชน์นะครับ ก็เรื่องอาเซียนมันจะเป็นเรื่องที่กำลังจะเข้ามานะครับ ส่วนเรื่อง ก็จะมีแล้วอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงของร้อยตำรวจโทจักรพงศ์ต้องแต้มนะครับ ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนเช่นเดียวกัน ก็จะมาพูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับตำรวจนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าฟังเรื่องนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนำเสนอข่าวรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่น่าสนใจนะครับ ก็ เริ่มจากข่าวแรกนะครับ เป็นข่าวที่น่าสลดเหมือนกัน ก็ในพื้นที่นะครับ เมื่อวันที่ในพื้นที่ของสน.บุคโล มีนาคมนะครับ เวลาประมาณ 22:40 น.นะครับ ได้มีเหตุ คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงคนตายนะครับ คือนายอำนวยชัย ก็เหตุเกิดที่บริเวณสุดตอกของโรงพยาบาลทหารเรือนะครับสุดตอกโรงพยาบาลทหารเรือ15ก็คือ บริเวณหน้าโรงเรียน น้ำชนชนานุกูลนะครับ ก็พฤติการก็คือ ผู้ตายนะครับ ก็ไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนอยู่ที่บริเวณร้านเหล้าหน้าโรงเรียนนะครับ ก็ติดกับริมคลองครับ นั่งกินนั่งทานเหล้าสักพักหนึ่งก็จะมีชายไม่ทราบชื่อสองคนใส่หมวก แล้วก็เดินเข้ามาหาตรงๆนะครับ แล้วก็ชักปืนยิง ไอคนที่นั่งกินเหล้าอยู่เนี่ย ชื่อนายสุขนะครับ ก็คือ ขออภัยนะครับ คนที่นั่งกินเหล้าอยู่ตอนแรกเนี่ยไม่ใช่ผู้ตายนะครับ คือนายสุขพอเห็นชักปืนยิงนะครับนายสุขก็ม้วนตัวกระโดดลงคลองแล้วว่ายน้ำหนีไปนะครับ คนร้ายก็ได้เอาปืนไล่ยิงนายสุข ไล่ยิงนายสุข2-3 นัด จากนั้นเนี่ยผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์ มาจอดที่หน้าร้านเหล้าพอดี คนร้ายเห็นก็เลย ยิงผู้ตายนะครับ ก็ตอนแรกได้รับบาดเจ็บสาหัสนำส่งโรงพยาบาลทหารเรือ <coughs> แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ก็เป็นเรื่องที่น่าสลดเรื่องหนึ่งก็อยากจะเตือนว่า สถานที่อโคจรนะครับ บางทีเราขี่มอไซค์มาหรือว่า จะมาทานเหล้ากับเพื่อนเราก็ไม่ทราบว่ามีเหตุการณ์หรือว่ามีอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นอยู่ก็อยากจะเตือนว่าสถานที่อโคจรเนี่ยถ้าเกิด หลีกเลี่ยงได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงหรือว่าไปในสถานที่มันปลอดภัย หรือว่าตรวจสอบข่าวอะไรให้ดีก่อนถ้าเกิดได้ยินเสียงปืนมาก่อนหน้านี้ไม่น่าที่จะเข้าไปถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนก็ตามแต่ว่า มันก็อันตรายถ้าเกิดจะเข้าไปช่วยตัวเราอาจจะโดนยิงแทนอะไรอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ ก็ <coughs> เป็นเหตุที่น่าสลดเหตุหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทางด้านตำรวจก็กำลังติดตามสืบหาคนร้ายอยู่ นะครับ ต่อไปก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คนที่ทำผิดกฎหมายตอนนี้ ทางราชทัณฑ์เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องคนล้นคุกนะครับก็คือ หลังๆเนี่ย คนติดคุกเยอะจนคุกแทบจะขังไม่พอละ ก็เลย มีเหตุการณ์นี้ก็คือที่กระทรวงยุติธรรมนะครับเมื่อเวลาบ่าย 13:30 น.นะครับของวันที่ 26 มีนานะครับ พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายชาญเชาชัยยานุกิจนะครับรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนายวิทยาสุริยวงศ์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานกิจการยุติธรรมนะครับนางสาวลื่นวลี สุวรรณมงคลนะครับอธิบดีกรมควบคุมประพฤติ นายกอบเกียรติ กลีวิวัฒน์นะครับ และนายโสพล ทิติธรรมพฤกษ์นะครับรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ร่วมแถลงข่าวแนวทางการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือที่เขาเรียกว่า EM นะครับ EM เนี่ยก็คือ Electronic Monitoring นะครับก็ เป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะควบคุมนักโทษเด็ดขาดภายนอกเรือนจำนะครับก็คือ จะออกมาเป็นในรูป ข้อเท้า หรือว่ากำไลที่แบบติดกับอวัยวะสำคัญนะครับแล้วข้างในก็ จะมีการฝังชิปนะครับซึ่งเป็น GPS สามารถติดตามตัวได้ตลอดเวลา ก็คือจะใช้กับ นักโทษนะครับก็คือให้นักโทษที่เข้าหลักเกณฑ์เนี่ยใส่เครื่อง EM นะครับแล้วก็ไปควบคุมอยู่ในบริเวณที่จำกัด โดยจะมีทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบตลอดเวลา แล้วคราวนี้หลักเกณฑ์นะครับก็คือ เจ้าหน้าที่ต้องยื่นคำร้องต่อศาลนะครับมาตรการ ตามกฎกระทรวงนี้ซึ่งกำลังพิจารณากันอยู่ เบื้องต้นเนี่ย ถ้าศาลอนุญาตให้ดำเนินการได้เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยต้องให้ศาลอนุญาตก่อนถึงจะดำเนินการได้ไม่สามารถดำเนินการได้โดย กรมราชทัณฑ์หรือว่ากระทรวงยุติธรรมนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเขาตั้งหลักเกณฑ์มาว่า <coughs> คนที่จะใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ต้องติดคุกมาแล้วไม่ต่ำกว่า1 ใน 3ของโทษที่ศาลสั่งนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิด ยังไม่ได้สั่งหรือว่าศาลสั่งแล้วแต่ว่าติดคุกยังไม่ถึงเนี่ยก็ไม่สามารถ ใช้เครื่อง EM นี้ได้นะครับ หรือติดคุกมาแล้วไม่น้อยกว่า10 ปีนะครับ ก็จะมี2หลักเกณฑ์ก็คือติดคุกมาไม่ต่ำกว่า1 ใน 3แล้วก็ ไม่น้อยกว่า10 ปีนะครับ ในกรณีนี้ถ้าเกิดเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตในการยื่นคำร้องต่อศาลเนี่ย เจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่จะต้องคำนึงว่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตหรือไม่ หรือต้องมีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูบิดามารดาภรรยาหรือบุตร ซึ่งเลี้ยงดูตนเองไม่ได้ หรือจำคุก จำป่วยต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง หรือมีเหตุทุเลาการบังคับด้วยเหตุอื่นๆจึงจะต้องขออนุญาตขอศาลให้ใช้เครื่องมือ EM นี้นะครับในกรณีของโทษจำคุกตลอดชีวิต สำหรับผู้ต้องขังคดียาเสพติดรายสำคัญหรือคดีอุกฉกรรจ์เนี่ย ก็เบื้องต้นเนี่ยยังมีสิทธิ์ในการยื่นขอใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นี้ได้ โดยจะพิจารณาจากข้อเท็จจริงนะครับ ว่าจำเป็นของผู้ในข้อเท็จจริงและความจำเป็นของผู้ต้องขังในแต่ละรายว่ามีอายุมากถึง90 ปีออกไปคงไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ประมาณอย่างนี้นะครับก็คือ ตอนนี้เบื้องต้นก็คือนักโทษยาเสพติดก็มีสิทธิ์ในการยื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการนำเทคโนโลยีมาผสมผสานนะครับซึ่งมาร่วมใช้กับกระทรวงยุติธรรม ในกระบวนการยุติธรรมนะครับขอโทษนะครับ ก็ ผมก็ยังไม่รู้ว่าผลออกมาจะดีหรือร้ายกว่าเดิมนะครับถ้าออกมาแล้วกระทำความผิดอีกก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีโทษเพิ่มหรือว่า บวกโทษหรืออะไรเงี้ยเพิ่มเข้าไปหรือเปล่าครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวข่าวสุดท้ายนะครับผมก็มีเรื่องน่ายินดีมาเล่าให้ฟังก็คือ เมื่อวันที่ 27 มีนานะครับศาสตราจารย์ สวีเคิ่งฉิงนะครับ หัวหน้าแพทย์นะครับและศาสตราจารย์นายแพทย์ มู่เฝิงนะครับผู้อำนวยการรักษามะเร็งเฉพาะทางแห่งชาติของโรงพยาบาลฟูด้านะครับ เป็นโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญในการรักษามะเร็ง ตั้งอยู่ที่มณฑลกวางเจา และเป็นมีชื่อเสียงชั้นนำของจีนแล้วก็ของโลกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยออก มาบอกว่าค้นพบไวรัสตัวใหม่ชื่อว่าออนโซลีน H101 นะครับซึ่งสามารถออกฤทธิ์ฆ่าเซลล์มะเร็งได้ และไม่ส่งผลข้างเคียงเหมือนกับการรักษาวิธีอื่นๆด้วย ก็นับเป็นความสำเร็จและความภาคภูมิใจสูงสุด ของโลกเลยนะครับที่สามารถวิจัยค้นพบไวรัสชนิดใหม่นี้ ซึ่งจากการทดลองรักษาแล้วเนี่ย ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายจำนวนหลายหลายพันคนนะครับ ที่ไม่สามารถจะใช้วิธีรักษาวิธีอื่นแล้ว เขาก็ลองเอาวิธีนี้มารักษาดูเมื่อฉีดไวรัสเข้าไปเนี่ย พบว่ากว่า70%นะครับ ยังคงมีชีวิตอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติสุขได้เหมือนคนทั่วไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเรื่องหนึ่งของโลกนะครับที่สามารถ คิดค้นวิธีรักษามะเร็งขึ้นมาได้แล้วนะครับก็ผู้ที่สนใจจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปเลยที่ www.fudacancerthailand.com นะครับ ก็คือ www.fudacancerthailand.com นะครับ หรือไม่ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 542 3638 นะครับหรือ 086 388 5363 นะครับ ก็วันนี้ก็มีข่าวมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิด เดี๋ยวก็ติดตามชมในช่วงต่อไปนะครับก็คือพบกับร้อยตำรวจโทศักดิ์ระพีนะครับ ก็จะมาพูดเรื่องอาเซียน สำหรับผมก็ ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ทุกวันพุธชมถ่ายทอดสด รายการบุคคโล สน.เรียลไทม์ พบผู้กำกับจิ๋ว พันตำรวจเอกโชคชัยงามวงศ์กับรายงานสภาพจราจร คดีอาชญากรรม และกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สน.บุคคโล ติดตามชมได้ทางเว็บไซต์ bukkalopolice.com ตั้งแต่เวลา 11:30 น.ช่วยเป็นกำลังใจให้ตำรวจไทยในโลกไซเบอร์กันนะครับ